เสนอพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณ ดร.เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าวัดวัดพุน้อย อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี แสดงความห่วงใยกับญาติโยม ขอให้ทำใจสู้ๆและเข้มแข็งเข้าไว้ และกล่าวถึงภารกิจในสถานการณ์โควิดระบาด เมื่อวันที่ 8 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 นี้
ในช่วงโควิดนี้ทางวัดพุน้อย ได้มีกิจกรรมที่ช่วยเหลือประชาชน
ก็ไปตามอัตภาพนะฮะเจริญพรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องโควิดเนี่ยมันเกิดขึ้นทั่วประเทศไทยแหละ
ครับครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็มีทั้งพระทั้งโยมซึ่งดูแลซึ่งกันและกัน
ครับครับ
โยมดูแลพระตามกำลังพระก็ดูแลโยมตามกำลัง
ครับครับ
วัดไหนที่มีกำลังมากก็ได้ช่วยเหลือโยมนี่เห็นแล้วน่าชื่นใจครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ พวกเราเนี่ย จิตใจมันพังทลายหมดแล้ว
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้น การที่เราไปช่วยเหลือกันเหมือนไปซ่อมแซมจิตใจกัน
ครับครับ
เอาใจไปซ่อมแซมกัน
ครับครับอ๋อ
เพราะใจทุกคนนี่พังหมดแล้วตอนนี้นะ
อ๋อ
มีแต่เรื่องที่เศร้าโศกเสียใจ สมัยก่อนนี้ พระก็จะไปงานมุทิตากัน
ครับครับ
ขึ้นบ้านใหม่แต่งงานทำบุญบ้าน ยกช่อฟ้าฝังลูกนิมิต
ครับ
มีแต่งานที่เป็นมงคลทั้งนั้น
ครับ
แต่มาณปัจจุบันเนี่ย บ้านเมืองเรานี้ก็ ด้วยไวรัสโควิดเนี่ยนะ ทำให้ต้องทุกคนละซ้ำละสายหมด
ครับ
เพราะนั้นงานช่วงนี้มีแต่งานที่แบบ พอฟังแล้วก็เศร้าโศกเสียใจตรงโน้นตายตรงนี้เจ็บตรงนี้ป่วย เรื่องราวนี้ไม่รู้จะมา ร้อยเรียงมาพูดยังไงเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้พวกเราเนี่ย จิตใจมันเหมือนมันพังทลายหมด เพราะฉะนั้นต้องสู้ๆ ใจต้องเข้มแข็ง
ครับ
นะอย่าไปท้อแท้มันเดี๋ยวมันก็พ้นไป
ครับ
มีมืดก็มีสว่าง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นขอให้กำลังใจกับทุกคนนะ
ครับ
รู้ว่าตรงไหนที่จิตใจเขา สลายเนี่ยจิตใจเขาสลายหรือจิตใจเขาท้อแท้เนี่ยเราก็ต้องไปให้กำลังใจ
ครับ
เนี่ยตรงนี้สำคัญ อย่างเช่นวันนี้เหมือนกัน ที่มาเจอกันเนี่ยมาพูดมาคุยกันเนี่ย มันก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน มันจะได้มีพลังที่จะทำงานต่อไป อย่างคณะสงฆ์ลพบุรีนี่ก็เช่นเดียวกันฮะหลวงพ่อ เจ้าคุณจังหวัดหลวงพ่อเทพเสนาบดีท่านก็ไม่ได้หยุดนิ่งฮะเมื่อวานก็นำพาพระเนี่ย ไปเยี่ยมวัดทุกอำเภอฮะเป็นโครงการที่ทุกอำเภอ ท่านจะไปเยี่ยมทุกอำเภอเลย ไปเยี่ยมพระในเขตปกครองทุกอำเภอเลยนำข้าวของเนี่ย ข้าวสารอาหารแห้งไปให้ไปถวายท่าน ให้กำลังใจท่าน เพราะตอนนี้จิตใจมันพังสลายมันสลายหมดแล้วนะจิตใจของพระบ้างโยมบ้างเนี่ยมันทรุดโทรมหมดจิตใจอะ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบนะฮะอุปมาอุปไมยใจมันทรุดโทรมหมดเราก็เอาใจไปซ่อมแซมกัน
อ่า ใช่ ใช่ใช่
พอเห็นท่านก็ยิ้มมีความสุข
ครับ
เราก็พอมีความสุขไปด้วย
ครับ
เนี่ยก็ขออนุโมทนาถ้าใครทำอะไรได้ที่จะช่วยศาสนาช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือหมู่บ้าน ช่วยเหลือในส่วนรวมเนี่ย ขออนุโมทนาเลย
ครับครับ
เชื่อว่ากุศลผลบุญครั้งนี้มันส่งผลให้เราเนี่ย
ครับ
ในบั้นปลายแน่นอนเชื่อว่าทุกอย่างต้องพ้นไปผ่านไปได้ดี
ครับ ครับ
ก็ขออนุโมทนาด้วย
ครับหลวงพ่อครับในที่วัดได้จัด คือมีสิ่งที่สุดท้ายของชีวิตคือการจัดฌาปนกิจศพเนี่ยของผู้ติดโควิดเนี่ยหลวงพ่ออันนี้มีนโยบายหรือมีแนวคิดยังไงพ่อ
ไม่ได้มีนโยบายเลยเพราะวัดเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในเป้าหมายเพราะมันอยู่ไกลความเจริญ
ครับ ครับ
ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะมาเผาศพที่นี่หรอกฮะแต่ว่าวันนั้นอยู่ๆก็ได้รับโทรศัพท์ว่า
ครับ
จากทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลว่ามีโยมเสียชีวิต
ครับ
เป็นแม่ชีศพแรกนะฮะ
ครับ ครับ
บวชอยู่วัดสังฆทาน
อ๋อ
อายุ81แล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นโควิดมารักษาอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่
ครับ
เสร็จแล้วเสียชีวิต การเสียชีวิตนี่ต้องเผาศพในภาย24 ชั่วโมงนะ
ครับอ๋อ
เสร็จแล้วเขาก็โทรไปที่วัดอื่นๆสองวัด
ครับ
ก็ถูกปฏิเสธแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาตมาไม่ได้ตำหนิติติงพระหรอกฮะ
ครับ
พระเนี่ยมีความเมตตาทั้งหมด
ครับ
แต่พระอยู่ด้วยกับโยมไง
ครับอ๋อ
โยมรอบวัดเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
พระมีความเมตตาแต่บางครั้งโยมเนี่ยไม่เข้าใจไม่ได้ศึกษาถึงเรื่องโควิดให้เข้าใจ
อ๋อ
มีแต่กลัวอย่างเดียว
อ๋อ
ก็เลยไม่ให้เผา
อ๋อ
ก็เลยมาถึงที่นี่เป็นวัดที่3พอรับโทรศัพท์ปุ๊บก็เอ๊ะ เราจะไปทอดทิ้งกันได้ยังไง
อ๋อ
3 วัดแล้วนะ
ครับ
วัดที่3ถ้าปฏิเสธอีกจะเอาใจไปไว้ที่ไหนอะ
อ๋อ
ใจล่มสลายหมดแล้ว
ครับครับ
ก็เลยบอกมาเลย ก็เลยเขาก็นำศพมาพอนำศพมาอาตมาก็ พูดคุยกับสัปเหร่อให้มาเป็นสัปเหร่อเหมือนเดิมนะเขาก็ไม่มาเขาก็มีครอบครัว
อ๋อ อ๋อ
กลัวว่าจะไปติดกับครอบครัวบ้างมันก็เอ้าตัดสินใจทำเองเลย
โอ้
อันนั้นแหละคือการที่ครั้งแรกที่ได้ทำไป
อ๋อ
ทีนี้พอเขตนี้รู้ว่าเราทำปุ๊บ เขาก็ส่งมาเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้ก็ไป2 ศพแล้ว
อ๋อ
ศพที่3ก็วันนี้ว่าจะมาแต่ว่าคงมาไม่ทันคงมาพรุ่งนี้
อ๋อ
โควิดอันนี้วัดแถวบ้านเขาก็ไม่ปฏิเสธเหมือนกันปฏิเสธ แต่พระไม่ปฏิเสธฮะพระท่านมีความเมตตาแต่ที่ปฏิเสธจริงๆก็คือญาติโยมที่ไม่เข้าใจตรงนี้ก็อยากจะให้
อ๋อ อ๋อ
จะทำอย่างไรให้ประชาสัมพันธ์ให้กับญาติโยมเนี่ยให้เข้าใจได้ว่า มันไม่ได้เกิดอันตรายเท่าไหร่แล้วนะ
อ๋อ
เรารู้จักป้องกัน มันก็ปลอดภัยนะเนี่ย
ครับครับ
ก็ขอฝากไว้ด้วยฮะถ้ามีแรงบันดาลใจยังไงที่จะ
ครับครับ
ให้คน หลายๆคนที่ช่วยกันหันมามองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสงสารนะ
ครับครับอืม
น่าเห็นใจอ่ะมันสุดท้ายของชีวิตแล้วไง
เออ ครับครับ
กลับมาบ้านตัวเองก็ยังมาเผาไม่ได้นี่จะทำยังไงอ่ะ
โอ้โฮใช่ๆ
มันก็ลูกหลานก็ เสียใจ ผู้ตายก็โอ้โหมันก็สุดแล้วเนาะ
ครับครับ
อาตมาก็เลยบอกถือว่าทำบุญใหญ่เลยเป็นไงให้เป็นละนะ
ครับครับ ครับครับ
แต่ก็คิดว่ามัน ไม่เป็นอะไรฮะทางสาธารณสุขเขาก็ อาบน้ำยา
อ๋อ
แพ็คซีลมาอย่างดี
ครับ
นะแล้วก็มาเผา วัดผู้น้อยก็ใช้คำพูดว่า มาเผาแล้วไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ไม่ใช่พูดว่าไม่ได้คิดตังค์
ครับ
ใช้คำว่าจึงได้พูดเสมอว่าใช้คำว่า ไม่มีค่าใช้จ่ายดีกว่า
ครับครับ
นะ
ครับได้
มาเผาที่วัดผู้น้อยเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายมาได้เลยยินดี
ครับ
ตลอดเวลา
ครับครับครับได้ครับ วัดผู้น้อยโดยเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณ ดร.ขออนุโมทนาบุญกับคุณมงคล ทัศนปัญญา บริษัทเวิร์นไบค์รามอินทรา มอบชุด PPE หน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์ คุณปรีชา คุณลำดวน เนียมคำ ปรีชามอเตอร์ มอบชุด PPE หน้ากากอนามัย ถุงมือแอลกอฮอล์และอีกหลายท่าน ที่ส่งมายังวัดผู้น้อย เพื่อที่จะได้มอบให้กับส่วนงานต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยพรทั้ง4ประการเทอญ ขอเชิญร่วมทำบุญกับทางวัดผู้น้อย โดยบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชีธนาคารกรุงไทยหมายเลขบัญชี 112-0-194-032 ชื่อบัญชีวัดผู้น้อยโดยพระโสภณพัฒนคุณ ทินเทียนทอง